สวัสดีค่ะทุกคน กินแซ่บนัวร์ครัวแท๊ดซี่เนาะค่ะ แลงนี้เฮาว่าเฮาสิเฮ็ดคั่วเนื้อจ้ะพี่น้อง คั่วเนื้อแล้วก็กับเป็นเครื่องในเนาะค่ะ หัวใจแหน่จักหน่อยจ้ะ กินเห็ดมาหลายแล้ว เบื่อเห็ดแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่ตะไคร้ไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เหลือตำพริกกระเทียมใส่จ้ะ หัวข่าลงไปจ้ะ เพราะว่าเฮาสิคั่วใส่ใบอันโหระพาหอมๆ เนาะค่ะพี่น้อง ไทยเหมือนจ้ะ ใส่น้ำจักหน่อย เกลือจ้ะ ผงนัวจ้ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ แค่นี้แหละค่ะ คั่วเนื้อแบบง่ายๆ ขอให้เครื่องสมุนไพรถึงเนาะค่ะเนาะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เดี๋ยวจะค่อยเติมน้ำไปมันแห้งก่อนเนาะค่ะ ใบมะกรูดตากแห้งจากไทยแลนด์ใส่ลงไปจ้า ลืมไปพี่น้อง ใส่ผงขมิ้นไปนำนะจ๊ะ ผงขมิ้นเพิ่มสีสัน ผงขมิ้น อุ้ย คั่วเนื้อนี่อบให้หอมเครื่องก่อนเนาะค่ะเนาะ อบให้หอมเครื่องแล้วจะค่อยเติมน้ำลงไปจ้ะ หอมเครื่องแล้ว สมุนไพร ข่า ตะไคร้ ขมิ้นนิดหน่อย เติมน้ำลงไปจ้า เดี๋ยวค่อยใส่ใบโหระพาทีหลังเนาะค่ะเนาะ ปิดจะแซ่บพอจ้ะ คั่วเนื้อ คั่วเครื่องในหรือว่าอบก็ได้เนาะค่ะ แล้วแต่สิเลือกจ้ะ แต่ว่าอันนี้เฮาคั่วก่อนเนาะค่ะเนาะ ให้เครื่องมันหอมแล้วจะค่อยเติมน้ำเนาะจ้ะ ต่อจากนั้นเราก็จะใส่โหระพาลงไปค่ะ โหระพาจากแปลงจ้ะพี่น้อง ก่อนใบมันสิร่วงโรยก่อนเนาะค่ะ ความหอมนี่สุดยอดจ้า เห็นบ่ได้ใบเริ่มซ้ำแล้วนี่ เข้าอากาศหนาวมาใบเริ่มซ้ำแล้ว อากาศเย็นเนี่ย อันนี้ก็อบเนื้อให้สามีก่อน อบหม้อแดงดำจ้ะ เพื่อเป็นอาหารมื้ออื่นเช้าเนาะค่ะเนาะ เอ้ย มื้ออื่นเที่ยงจ้ะ คนให้เข้ากันค่ะ หอมโหระพามากเลยจ้ะ หอมหอมค่ะ น้ำอุจุค่ะ โอเคค่ะ มันไปกินกันเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักขมก็ใส่ขี้เพี้ย ใส่บีงัวลงไปก็ได้เนาะจ้ะ ผู้ใดบ่มักขมก็เติมด้วยรสมะนาวก็ได้จ้า ตามความชอบนะคะ
สวัสดีค่ะ กินแซ่บนัวร์ครัวแท๊ดซี่จ้ะพี่น้อง มาค่ะ กินคั่วเนื้อนำกันค่ะ อันนี้ก็แจ่วขมเนาะค่ะเนาะ แจ่วขมบีงัวจ้ะ มีผักแกล้มผักชีลาวเนี่ยค่ะ มาลุยกันเลยค่ะ สดร้อนๆ จ้า คั่วเนื้อรวมเครื่องในใส่โหระพาหอมๆ เนาะค่ะ จับแจ่วบีงัวก่อน ขม น้ำใส่ หัวใจ ชีลาว ชีลาวอ่อนดีดีพี่น้อง เอิ้นทั้งอบทั้งคั่วนะพี่จ้า ทั้งอบทั้งคั่วเนื้อละเอิ้น <laughs> อบคาหม้อ คั่วคาหม้อ ผักชีลาวเนี่ย งามค่ะ เป็นตาม่วนใส่กับตำบักหุ่ง ตำซั่วแท้ โอ้ย ไปแล้วจ้ะพี่น้อง กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์เฮาเนาะค่ะเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์เฮานำเด้อค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ